สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio ช่องสปอยการ์ตูนสำหรับคนที่มีเวลาน้อยในยุคสมัยที่เร่งรีบ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 10 บทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบ ที่ออกอากาศในญี่ปุ่นในวันที่ 15 เมษายน 2006 และฉายในไทยในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2006 นั่นเอง เป็นมูฟวี่ที่ต่อจากเดอะมูฟวี่ที่ 9 ยุทธการเหนือห้วงทะเลลึก ในครั้งนี้โมริได้ถูกจ้างไปสืบคดีโดยมีชีวิตของพวกรันและเด็กเป็นเดิมพัน โดยจะมีนักสืบอีกหลายคนที่ต้องชะตาเดียวกันในการสืบคดีครั้งนี้ และพวกเขาจะสามารถไขคดีนี้และช่วยเหลือทุกคนได้หรือไม่ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมริที่มาทำคดี โดยนายจ้างก็บอกให้พาเด็กๆมาด้วย ซึ่งที่นัดพบของโมริและนายจ้างก็คือสวนสนุกมิราเคิลแลนด์ ก่อนที่เลขาผู้ว่าจ้างเขาชื่อทาเคดะจะได้มาต้อนรับ ก่อนที่เลขาจะแจกนาฬิกาที่เป็น ID card ที่สามารถเข้ามิราเคิลแลนด์ที่เป็นสมาชิก VIP ให้กับทุกคน เพราะจะให้เด็กๆนั้นเข้าไปเล่นในสวนสนุกเพื่อรอโมริในการทำคดี ซึ่งรันก็ได้พาทุกคนไปที่สวนสนุก แต่คุณเลขาก็ได้ขอให้โคนันรออยู่กับโมริที่นี่ เมื่อรันได้พาเด็กๆไปแล้ว คุณเลขาก็ได้เปิดจอมอนิเตอร์ และได้พูดคุยกับผู้ว่าจ้าง ที่ขอให้โมริสืบคดี โดยเขาจะให้คำใบ้ในการไขคดีนี้ ซึ่งโมริเป็นนักสืบคนที่ 5 ก่อนที่จะฉายนักสืบที่เขาจ้างมา และถูกระเบิดจากนาฬิกาของสวนสนุกจนเสียชีวิต ซึ่งนักสืบ 4 คนก่อนหน้านี้ก็ได้ตายไปแล้วทุกคน และนาฬิกาที่โมริใส่ก็มีระเบิดติดอยู่ และให้เวลาในการไขคดีจนถึง 4 ทุ่ม ซึ่งนาฬิกาที่พวกเด็กๆและรันใส่ก็จะติดระเบิดไว้ด้วย แต่เงื่อนไขในการระเบิดก็คือ ถ้าออกเขตสวนสนุกเมื่อไหร่ก็จะระเบิดทันที และระเบิดในเวลา 4 ทุ่มทำให้ทุกคนนั้นกลายเป็นตัวประกัน และคำใบ้แรกก็คือ TAKA 3-8 โมริและโคนันที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องรับโทรศัพท์จากผู้ว่าจ้าง เพื่อรับคำใบ้และไปไขคดี โคนันจึงบอกเรื่องนี้กับไฮบาระ และให้ไฮบาระนั้นพยายามให้ทุกคนนั้นออกจากเขตสวนสนุก และจากคำใบ้ 3-8 และมันก็คือ 3-8-5 และมันเป็นเขตทากาชิมะ และเมื่อโคนันและโมริตามหาไปเรื่อยๆก็มาถึงตึกร้างหลังนี้ เมื่อเข้าสำรวจด้านในก็พบคนจรจัดที่อาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อพูดคุยกัน ก็จะได้รู้ว่าที่นี่เคยมีนกสีขาวตัวใหญ่บินผ่าน และก็มีรถยนต์แปลกๆที่มาที่นี่ ที่จอดในตอนเช้าเป็นรถคันใหม่ แต่ขากลับในตอนเย็นนั้นกลับเป็นรถสีขาวเก่าๆ โคนันที่สำรวจชั้นใต้ดินก็ได้แอบเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งข้างในก็พบชุดโจรแถมมีปืนพก และก็มีใบเสร็จรับเงิน โคนันจึงคิดว่า โจรคงเอาของมาซ่อนที่นี่ และได้เปลี่ยนรถเพื่อการหลบหนี ขณะที่โมริกำลังออกจากตึกก็ได้มีกลุ่มคนที่มีอาวุธครบมือดักรออยู่หน้าตึก โมริจึงให้โคนันวิ่งล่อชายพวกนั้น ซึ่งโมริก็แมนสุดๆ ก่อนที่โมริจะแอบไปขึ้นรถและขับรถไปรับโคนัน แต่ก็ดันซวยซ้ำซวยซ้อนรถคันนั้นดันพัง ซึ่งก็จะได้รู้ว่าชายพวกนี้ก็คือตำรวจที่มาจับคนร้าย และคิดว่าโมริก็คือคนร้ายนั่นเอง ก่อนที่จะมีนกสีขาวตัวใหญ่บินผ่าน และนั่นก็คือจอมโจรคิด และได้บินไปยืนอยู่บนยอดหัวรูปปั้นปีศาจ ตัดมาที่ประธานมิยามะ และจอมโจรคิดก็คงจะมาขโมยสมบัติของเขา ที่ก่อนหน้านี้จอมโจรคิดก็ได้มาขโมยไปชิ้นหนึ่ง และสารวัตรโยโกมิโซะที่เป็นตำรวจก็ได้สั่งการให้ไล่ตามจอมโจรคิดไป ตัดมาที่โมริที่ถูกจับ เพราะคิดว่าเป็นพวกเดียวกับจอมโจรคิด แต่ก็ได้สารวัตรเมงูเระนั้นมาช่วย และตำรวจที่มารวมกันก็เพื่อจับจอมโจรคิดที่ส่งใบเตือนมาที่บริษัทมิยามะ ที่ชั้นบนสุดนั้นจะมีห้องจัดแสดงอัญมณี ที่คิดนั้นเคยเข้าไปและขโมยเพชรไป1เม็ด และช่วงนี้จอมโจรคิดก็ถูกเล่นงาน จากใครก็ไม่รู้ที่จ้องเอาชีวิตของจอมโจรคิด ก่อนที่จะมีโทรศัพท์ของนายจ้างที่โทรเข้ามา ก่อนที่เขาจะพูดถึงคุโดชิจิ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะรู้ว่าโคนันก็คือชิจินั่นเอง และเขาอยากจะจ้างชิจิมากกว่าโมริ แต่เขาก็ไม่รู้จะหาทางติดต่อชิจิยังไง โคนันจึงตีเนียนและใช้เสียงของชิจิในการพูดคุยกับผู้ว่าจ้าง และคำใบ้ต่อไปก็คือไปที่คาราสึยามราตรี ซึ่งโคนันก็สงสัยว่าทำไมนายจ้างถึงรู้ตัวตนของเขาว่าคือคุโดชิจิ โคนันจึงไปหาด็อกเตอร์เพื่อขอสเก็ตบอร์ด และคำใบ้ที่2ก็คือภาพที่แวนโกะเขียนขึ้น และเป็นภาพคาเฟ่คาราสึที่มีรถม้า และก็อิฐ ซึ่งถนนที่มีรถม้าและก็อิฐและอยู่ใกล้ๆนี้ก็มีอยู่ที่เดียว และโคนันที่มาถึงก็ได้พบกับฮันโตริ ซึ่งเขาก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับโคนัน และคาซึฮะก็ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในสวนสนุก แต่พวกคาซึฮะก็ได้พบพวกรัน ซึ่งไฮบาระก็ต้องหาทางให้ทุกคนนั้นออกจากเขตนี้ โดยที่ทุกคนไม่รู้ว่ามีระเบิดติดอยู่ที่ข้อมือ ตัดมาที่โคนันและฮัตโตริที่คิดเรื่องคดี ก่อนที่จะรู้ว่าไม่นานมานี้แถวนี้มีคดีปล้นรถขนเงิน โดยมีผู้เสียชีวิต1คนก็คือพนักงานขนเงิน ก่อนที่โมริจะขับรถตามมา เพราะเพิ่งถูกปล่อยตัว ซึ่งโมริก็ไม่ยอมบอกความจริงกับสารวัตรเพราะกลัวรันเป็นอันตราย ก่อนที่หุ่นที่อยู่แถวนั้นจะระเบิดขึ้นทำให้สารวัตรโยโกมิโซะที่เข้าไปช่วยเด็กนั้นได้รับบาดเจ็บ สารวัตรเมโกเรสจึงเค้นความจริงจากโมริ ก่อนที่โมริจะไม่บอกอะไรเลยและแอบเอาอะไรบางอย่างไว้ในมือสารวัตร ซึ่งนั่นเป็นเศษกระดาษที่เขียนว่ารันและเด็กๆถูกจับเป็นตัวประกันที่มิราเคิลแลนด์และมีระเบิดสวมอยู่ที่ข้อมือ จึงอยากให้สารวัตรนั้นไปคุ้มครองพวกรันที โมริจึงแยกทางกับพวกโคนันเพื่อแยกกันสืบ โคนันกับฮัตโตริจึงไปหาที่มหาวิทยาลัยจากคำใบ้ ตัดมาที่ฮัตโตริกับโคนันที่หาข้อมูลและได้พบกับฮาคุบะซึ่งเขาก็เป็นนักสืบและตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับโคนันและฮัตโตริก่อนที่เขาจะพาทุกคนไปที่ห้องชมรมของอาชญากรรมที่มหาวิทยาลัยซึ่งก็มีภาพสมาชิกชมรมมากมายแต่แล้วผู้ว่าจ้างก็ได้โทรมาและบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีคำใบ้อะไรทั้งนั้นก่อนที่จะวางสายไปแต่แล้วสมาชิกชมรมอาชญากรรมก็ได้เข้ามาก่อนที่จะได้รู้ว่ารูปข้างบนนั้นก็คือประธานแต่ละรุ่นซึ่งมีรูปภาพรูปหนึ่งที่ถูกถอดออกเขาชื่ออีโต้ ซึ่งอีโต้นั้นก็คือคนร้ายในประกาศจับจากคดีปล้นรถขนเงินซึ่งเขาถูกลบชื่อออกจากชมรมในตอนที่เขานั้นเรียนจบเขาก็ได้ทำงานที่บริษัทที่มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นทุกคนจึงไปที่บริษัทแห่งนั้นที่คุณอิโต้เคยเข้าไปทำงานซึ่งผู้ตายที่ตายในบริษัทก็คือนิชิโอะเป็นหัวหน้าฝ่ายที่ถูกลอบยิงด้วยปืนไรเฟิลและเป็นเพื่อนร่วมชั้นในมหาวิทยาลัยกับคุณอิโต้และคนที่อยู่ทางด้านขวาคุณอิโต้ก็คือคุณนิชิโอะที่ถูกยิงส่วนผู้หญิงที่อยู่ทางด้านซ้ายก็คือคุณเลโกะซึ่งเธอก็ทำงานที่นี่ด้วยแต่ตายไปแล้วจากการฆ่าตัวตายซึ่งเธอเครียดจากการถูกสอบสวนคดีของคุณนิชิโอะจึงได้ฆ่าตัวตายซึ่งสถานที่เกิดเหตุที่ถูกลอบยิงนั้น ซึ่งยิงจากตึกตรงนั้นผ่านทางห้องน้ำคนร้ายได้ยิงไปถึง8นัดและมีนัดหนึ่งไปโดนท้ายทอยจนเสียชีวิตซึ่งตำรวจที่มาที่เกิดเหตุก็พบแผนการขนเงินของคุณอิโต้จากโต๊ะของคุณนิชิโอะทำให้คุณอิโต้นั้นถูกประกาศจับโคนันที่สงสัยที่เกิดเหตุว่ามันแปลกๆและเมื่อสำรวจไปสำรวจมาก็ได้รู้แผนการจริงๆในครั้งนี้ ก่อนที่นายจ้างจะโทรมาและคดีที่นายจ้างอยากจะให้ไขก็คือคดีการตายของคุณนิชิโอะแต่แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์บุกเข้ามาและเป้าหมายของมันก็คือพวกโคนันโดยการฆ่าปิดปากพวกโคนันจึงแยกกันหนีแต่สุดท้ายแล้วโคนันก็ได้พลาดและตกลงจากสะพานตัดมาที่โคนันที่ถูกช่วยชีวิตไว้โดยฮันโตริและฮาคุบะซึ่งฮาคุบะก็ได้ขอตัวแยกไปก่อนส่วนขาของโคนันนั้นก็ได้รับบาดเจ็บและเวลาที่เหลือเพียงแค่1ชั่วโมง30นาทีซึ่งโคนันและฮันโตริจึงกลับไปที่สวนสนุกและไปหาผู้ว่าจ้างก่อนที่จะได้รู้อีกว่าในคืนที่ฆ่าคุณนิชิโอะคุณอิโต้นั้นได้ขับรถและเกิดอุบัติเหตุแต่ก็รอดมาได้ซึ่งสาเหตุที่ขับรถเกิดอุบัติเหตุนั้นก็คือสายน้ำมันที่ถูกตัดแต่ก็พบปืนไรเฟิลที่เก็บเสียงทำให้คุณอิโต้นั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแต่คุณอิโต้ที่รักษาตัวเพราะเกิดอุบัติเหตุนั้นเมื่อหายดีก็ได้พบว่าเขาได้หายตัวไปแล้วส่วนปืนไรเฟิลที่พบนั้นตรงที่เล็งก็พบมัสคาร่าที่มีราคาแพงและหายากและคนที่ใช้มัสคาร่ายี่ห้อนั้นเมื่อสำรวจแล้วก็พบว่ามีแค่คุณเลโกะที่ฆ่าตัวตายโดยการกระโดดลงหน้าผาซึ่งก็มีคนตกปลาที่อยู่แถวๆนั้นเห็นแต่ก็ไม่มีใครพบศพของเธอตำรวจจึงสรุปคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตายส่วนบริษัทที่คุณอีโต้ทำงานก็ล้มละลายและถูกซื้อต่อโดยประธานมิยามะซึ่งประธานมิยามะก็อยู่ชมรมอาชญากรรมและเป็นรุ่นพี่ถึง4ปี และในวันเกิดเหตุที่ปล้นรถขนเงิน กับวันขโมยเพชรของจอมโจรคิดนั้น ซึ่งทางหนีของคิดมันบังเอิญผ่านทางตรงรถขนเงินพอดี จึงเกิดมีการยิงกันเกิดขึ้นโดยกลุ่มโจรที่ไล่ยิงคิดอยู่ฝ่ายเดียว และเหตุผลที่ไล่ยิงคิดก็คือ อาจถูกจอมโจรคิดนั้นเห็นหน้าเข้า และทุกครั้งที่คิดจะไปขโมยของที่ไหน ก็จะมีคนจ้องเอาชีวิตตลอด ตัดมาที่จอมโจรคิดที่เข้าไปในหอศิลป์ห้องประธานมิยามะ ซึ่งประธานก็รู้อยู่แล้วว่าจอมโจรคิดจะมา และคิดก็ยังรู้อีกว่าคนที่จ้องเอาชีวิตจอมโจรคิดก็คือประธานมิยามะนั่นเอง ที่ประธานมิยามะนั้นจะปกป้องพวกรุ่นน้อง ที่ถูกจอมโจรคิดนั้นเห็นหน้า ก่อนที่จะมีนักฆ่ารับจ้างที่เตรียมยิงคิด แต่คิดก็ได้ดับไฟทั้งหมด และได้ปล่อยแก๊สยาสลบ จนทุกคนนั้นสลบไป จากนั้นตำรวจที่คิดล่อมาก็ได้มาถึงก่อนที่คิดจะได้หนีไป ปล่อยให้ประธานมิยามะนั้นถูกจับ ตัดมาที่โมริที่จะจบคดีนี้จึงขึ้นไปหาผู้ว่าจ้าง และคนร้ายในการปล้นรถขนเงินก็คืออิโต้และคุณนิชิโอะ2คน และคุณนิชิโอะกลับยิงรปภ.จนตาย หลังจากนั้นคุณนิชิโอะก็ได้ถูกลอบยิง โดยสงสัยว่าคุณเลกะนั้นจะเป็นคนร้าย แต่คนร้ายนั้นก็ไม่ใช่เธอ คนร้ายจริงๆก็คือคุณอิโต้ที่แค้นคุณนิชิโอะที่ทำให้แผนปล้นที่สมบูรณ์แบบของเขานั้นต้องผิดพลาด แต่ฮาโตริก็ได้เข้ามากับโคนัน และทำให้โมริและเลขานั้นสลบ แต่บังเอิญจอมอนิเตอร์ที่คุยกับผู้ว่าจ้างก็ได้ดับลง โคนันที่กดรีโมทก็ทำให้ประตูลับเปิดออกโดยบังเอิญฮาโตริและโคนันจึงได้เข้าไป โดยได้พกหอกกะโล่ไปด้วย ซึ่งข้างในก็ได้พบผู้ว่าจ้าง และเขาก็คืออิโต้นั่นเองที่พิการ เดินไม่ได้และตาบอดที่เกิดจากอุบัติเหตุ และโคนันกับฮาโตริก็ได้อธิบายคดีให้ฟัง และคนร้ายก็คือคุณเลโกะ โดยป้ายความผิดให้คุณอิโต้และเป็นคนที่ตัดสายเบรกรถจนทำให้คุณอิโต้นั้นเกิดอุบัติเหตุเพื่อฆ่าปิดปาก จริงอยู่ที่ปืนไรเฟิลนั้นถูกยิงไปถึง 8 นัด แต่ที่จริงแล้วคุณอิโต้ยิงไปแค่ 7 นัดต่างหาก ส่วนอีก1นัดนั้นคุณเลโกะเป็นคนยิง ที่ยิงฆ่าคุณนิชิโอะก่อนหน้านั้น และที่รู้ก็เพราะมีรอยเลือดที่แห้งอยู่ที่เก้าอี้ ที่ถูกนักแม่นปืนยิงจนเสียชีวิตในนัดเดียว และคุณอิโต้ที่มายิงต่อจากคุณเลโกะและคิดว่าเขาเป็นคนฆ่าคุณนิชิโอะนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่คุณเลโกะฆ่าผู้ตายก็ได้ส่งปืนไรเฟิลให้คุณอิโต้เพื่อให้คุณอิโต้นั้นยิงคุณนิชิโอะที่ตายไปแล้วเพื่อรับผิดแทน และเหตุผลที่ทำก็คือจะฮุบเงินทั้งหมดที่ปล้นมา ซึ่งเธอก็คือหนึ่งในผู้ร่วมปล้นนั่นเอง ในตอนที่ขับรถหนีก็คงโดนคิดเห็นหน้าพอดี แต่แล้วคุณเลโกะก็ได้เข้ามาพร้อมกับปืน และเล่าว่าเธอเองนี่แหละที่เป็นคนฆ่าคุณนิชิโอะและพยายามฆ่าคุณอิโต้ที่มาที่นี่ก็เพื่อปิดปากทุกคนทำให้ฮาโตรินั้นถูกยิงที่แขน ฮาโตริจึงหาโอกาสและปาหอกเพื่อปักขึ้นผนัง และได้ใช้โล่เพื่อบังกระสุนเพื่อสร้างจังหวะให้โคนันที่ใช้รองเท้าเสริมพลังเตะลูกบอลที่สร้างมาใส่คุณเลโกะจนสลบไป จากนั้นโคนันจึงให้คุณอิโต้ปลดล็อกไอดีของนาฬิกา แต่มันก็ error เพราะแผงควบคุมนั้นถูกยิงทำให้เสียหายจากการต่อสู้เมื่อกี้โคนันจึงพยายามปิดชนวนระเบิดด้วยตัวเองตัดมาที่ตำรวจที่ได้นำทุกคนที่ใส่นาฬิกามารวมตัวกันโดยที่ทุกคนยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นมีระเบิดติดอยู่ที่ข้อมือซึ่งถ้าระเบิดปลดออกไม่ทันดร.อากาสะสารวัตรและหมวดชิราโทริก็จะขอตายไปพร้อมกับเด็กๆซึ่งในเวลาที่เหลือเพียงไม่ถึง1นาทีก่อนที่จะระเบิดแต่แล้วโคนันก็สามารถใส่รหัสจนสามารถปลดล็อกระเบิดได้แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดขอบเขตของการระเบิดที่จะออกจากสวนสนุกได้จึงขอให้ทุกคนนั้นถอดนาฬิกาออกและที่คุณอิโต้ที่ตาบอดหรือว่าโคนันก็คือคุโดชิจิก็เพราะมีเครื่องตรวจรอยนิ้วมือที่เก้าอี้ในตอนแรกตัดมาที่โคนันที่ไปเล่นรถไฟเหาะรอบสุดท้ายกับทุกคนแต่แล้วก็พบว่าเกนตะนั้นยังไม่ได้ถอดนาฬิกาออกและรถไฟเหาะนั้นก็จะมีบางส่วนนั้นที่ออกเขตจากสวนสนุกและมันต้องระเบิดแน่นอนไฮเบระจึงรีบถอดนาฬิกาออกแต่ไฮเบระก็ทำนาฬิกาหลุดมือและไปอยู่เบาะหลังแต่ทุกคนนั้นก็ถูกล็อกจาก safety ของรถไฟเหาะ และไม่สามารถออกไปได้แน่ แต่แล้วจอมโจรคิดก็ได้เข้ามาและหยิบนาฬิกาไปโยนขึ้นฟ้าและก็เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งจอมโจรคิดก็คือฮาคุบะที่ปลอมตัวมาตั้งแต่แรกนั่นเองแล้วก็จบโคนันมูฟวี่ที่ 10 บทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและถ้าอยากให้ทำคลิปต่อไปไวๆก็กด Subscribe และคอมเมนต์ทิ้งไว้และวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ